ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาสู่คอร์สการเรียนนะครับวิชาชีพออกแบบลายเซ็นนะครับ ผมอาจารย์เอกนะครับลายเซ็นเงินล้านนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย มีความรู้นะครับที่ศึกษาเกี่ยวเรื่องลายเซ็นเนี่ยแล้วเก็บสถิติมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายทอดความรู้นี้นะครับให้กับทุกท่านนะครับผมก็จริงๆแล้วนะครับเอ่อเรื่องของลายเซ็นนะครับมันจะเป็นเรื่องที่มาจากจิตวิทยานะครับเป็นการบ่งบอกถึงสภาวะของจิตของคนเรานะครับเอ่อเช่นลักษณะบุคลิกท่าทางอารมณ์นะครับที่แสดงออกมานะครับและอาจเปลี่ยนแปลงได้นะครับได้ตลอดเวลานะครับเอ่ออาจจะมาจากผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับลายเซ็นเป็นวิชาที่ได้จากการสังเกตค้นคว้านะครับและเก็บสถิตินะครับอย่างมีเหตุและมีผลนะครับโดยมุ่งเน้นในการเก็บสถิติจากบุคลิกภาพนะครับปัญญาอารมณ์ สังคมนิสัยและถือเป็นวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่งนะฮะแต่จะเน้นไปในการวิเคราะห์เรื่องการเงิน สุขภาพ บริวาร ครอบครัวและหน้าที่การงานความรับผิดชอบนะครับลายเซ็นเป็นวิชาที่เกี่ยวกับลายมือเขียนครับแต่ยังไม่แพร่หลายมากนักนะครับทั้งที่เป็นวิชาที่พัฒนากันมามากกว่า สี่ร้อย ปีแล้ว ในทวีปยุโรปและอเมริกาสำหรับประเทศไทยเรานะครับแม้จะมีอักษรไทยใช้มานานมากกว่า เจ็ดร้อย ปีแล้วตั้งแต่ครั้งสุโขทัยนะครับสมัยพ่อขุนรามคำแหงแต่ยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดนะครับในการใช้ลายเซ็นนะครับเข้าใจว่าจะเริ่มใช้เมื่อสมัยสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับทรงใช้ลายเซ็นเป็นพระองค์แรกเนื่องจากมีพระราชสารเจริญไมตรีกับชาวต่างชาตินั่นเองนะครับและทรงพระปรมาภิไธยในเอกสารสำคัญต่างๆนะครับของพระมหากษัตริย์ไทย ซึ่งจะปรากฏหลักฐานนะครับลงในพระปรมาภิไธยในแต่ละรัชกาลนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง ลายเซ็นนะครับของแต่ละรัชกาลนะครับก็มีที่เก็บไว้เนี่ย ที่เราสามารถเซิร์ชหาข้อมูลได้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่รัชกาลที่สี่นะครับจนถึงรัชกาลปัจจุบันนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง ลายเซ็นนะครับของรัชกาลที่สิบนะครับทีนี้เรามาถึง หัวข้อนี้สำคัญมากเลยนะครับก็คือเราจะมาลองให้ทุกคนเนี่ยลองช่วยกันตอบมานะครับว่าคุณเห็นเนี่ยสัญลักษณ์วงกลมมันเนี้ยนะครับข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเนี่ยคุณเห็นแล้ววงกลมไหนให้ความรู้สึกเครียดมากที่สุด ทุกคนจะตอบสามนะครับไม่ว่าจะเป็นคลาสสอนสดนะครับหรือว่าลูกศิษย์ที่เคยที่เคยพูดคุยกันนะครับที่เขาเรียนออนไลน์มาเนี่ยทุกคนก็จะบอกนะครับว่าเป็นข้อสามนะครับแค่เราเห็นเนี่ยเรายังรู้สึกว่ามันมันมีความเครียดสะสมเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลายเซ็นใครนะครับที่มีลักษณะเป็นตัวหมุนหมุนวนวนซ้ำๆอยู่ที่เดิมแบบนี้นะครับอันนี้มันจะบ่งบอกถึงความตึงเครียดนะครับทำให้คุณมีสภาวะจิตที่ไม่ปกตินะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับก็ของเอ่อ ท่านผู้พิพากษานะครับหัวหน้าคณะศาลชั้นต้นจังหวัดยะลานะครับที่มีข่าวไปเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับที่ท่าน มีการยิงตัวบนยิงตัวเองเนี่ยบนบัลลังก์นะครับก็ ขอตัวอย่างลายเซ็นนี้มาเป็นวิทยาทานนะครับก็ลายเซ็นท่านก็จะมีลักษณะที่เป็นวงกลมนะครับแล้วก็ค่อนข้างมีความเครียดสะสมค่อนข้างมากนะครับข้อควรจำครับลายเซ็นที่หวัดและพันกันนะครับจนยุ่งเหยิงเนี่ยจะทำให้คุณมีแต่ปัญหานะครับต้องคอยแก้ไขอยู่ตลอดเวลานะครับทีนี้เรามาถึงอักษรกอไก่ตัวไหนครับเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยขี้น้อยใจไม่กล้าตัดสินใจ ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนี่นะครับข้อไหนครับข้อหนึ่งถูกต้องครับทุกคนตอบถูกหมดเลยนะครับแค่เราเห็นเราก็รู้แล้วว่ามันออกมาจากจิตใต้สำนึกครับคุณเห็นเลยว่าเขาจดปากกาออกมาแล้วเขียนตัวเล็กๆเนี่ยแสดงว่าเขาเป็นคนที่ไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าทำงานใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดเลยเนี่ยลายเซ็นของคุณเนี่ยคุณต้องเซ็นให้มันใหญ่เข้าไว้นะครับ ข้อควรจำครับก็คือลายเซ็นที่ตัวเล็กนะครับหรือเซ็นเล็กเท่าลายมือที่เราเขียนหนังสือครับจะทำให้คุณเป็นคนจู้จี้จุกจิกขี้บ่นนะครับน่าเบื่อขี้น้อยใจไม่กล้าทำงานใหญ่ไม่กล้าตัดสินใจนะครับก็ลองสังเกตนะครับคนรอบตัวของท่านดูนะครับหรือคู่ครองที่บ้านดูก็ได้มาถึงอักษรกอไก่ตัวไหนนะครับไซส์เท่ากันเหมือนเดิมจากข้อเมื่อกี้นะแต่ว่าตัวไหนเนี่ยเป็นคนใจใหญ่กล้าตัดสินใจกล้าทำงานใหญ่ได้ดี นะครับข้อสองถูกต้องนะครับ ก็เซ็นตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงสภาวะจิตใจเราเนี่ยนะครับว่าเราเป็นคนที่กล้าทำอะไรนะครับนักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียนแล้วเนี่ยหลังจากได้ออกแบบลายเซ็นเนี่ยทุกคนมีอาการอึดอัดนะหลังจากออกแบบลายเซ็นไปแล้วเนี่ยเพราะผมจะมีการให้เซ็นตัวใหญ่ขึ้นเขาจะรู้สึกเลยว่าเหมือนมันมีพลังงานอะไรบางอย่างออกมานะครับทำให้เขาต้องเซ็นตัวใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างลายเซ็นนะครับเสี่ยเจริญสิริวัฒนาภักดีนะครับก็จะเป็นลายเซ็นที่ใหญ่มากนะครับลองสังเกตดูนะครับมีช่องแค่นิดนึงเนี่ยช่องที่เซ็นลายเซ็นเนี่ยแต่เสี่ยเจริญเนี่ยเซ็นใหญ่ค่อนข้างใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นการบ่งบอกถึงการตัดสินใจกล้าทำงานใหญ่ได้ดี นะครับมาถึง สัญลักษณ์แบบไหนนะครับแสดงว่าห้ามหรือหยุด อ ลองตอบกันดูนะครับข้อสองถูกต้องนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นสัญลักษณ์สากลเลยตั้งแต่เราเกิดมานะครับเราจะเคยเห็นสัญลักษณ์นี้มานะครับมันเป็นสัญลักษณ์ที่แปลว่าผิดอย่างเวลานักเรียนทำข้อสอบนะครับหรือว่านักเรียนเรียนหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเวลาตอบอะไรไปแล้วคุณครูเวลาตรวจคำตอบเนี่ยก็กาเครื่องหมายนี้กลับมาเนี่ยแสดงว่าผิดเป็นเครื่องหมายกากบาทนะครับในในรูปแบบของลายเซ็นเนี่ยนะครับถ้ามันปรากฏขึ้นในตัวแรกของลายเซ็นนะแสดงว่าห้ามหรือหยุดเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรใช้เครื่องหมายกากบาทนะครับในลายเซ็นที่เป็นลักษณะเป็นตัวแรกนะครับมันจะบ่งบอกถึงว่ามันจะห้ามคือเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินมันจะห้ามไม่ต้องเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยข้อควรระวังเลยนะครับ
มีเพื่อนๆแลกเปลี่ยนความรู้เยอะมากๆเลย คุณครูสองคนให้ความรู้ที่ดีมาก แล้วก็ช่วยดูดวงให้เราด้วยนะคะ
เวลาสอนทุกทีนะเข้าใจง่าย ผังสไลด์อะไรเงี้ยดูง่าย แล้วมันไม่ต้องจำไม่ต้องจำเยอะอะครับ
เรียนเราก็อยากจะเรียนให้มันรู้ลึกรู้จริงอะค่ะ จะได้ไม่ทำให้คนที่เขามาปรึกษาเราผิดหวัง
มันเป็นความตื่นเต้นเนาะว่าเฮ้ยไอ้ที่วิชาที่เราได้เรียนไปเนี่ยเอาไปใช้แล้วอ่ะมันได้ผลลัพธ์ยังไงบ้าง เอาไปใช้กับคนที่ไว้วางใจให้เราช่วยดูบาร์โค้ดให้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขามี feedback ยังไง ซึ่ง feedback เหล่านั้นอ่ะมันทำให้เราแบบภูมิใจแล้วก็ดีใจด้วยค่ะ
คือนอกเหนือจากความรู้ที่ได้อะยังเห็นตัวอย่างนู่นนี่นั่น แล้วก็มีวิธีการแปลกๆที่ไม่สามารถหาเรียนได้ที่ไหนค่ะ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนค่ะ
โอ้คุ้มมากครับ จากคอร์สนี้ก็ได้คำตอบเยอะแยะให้กับลูกค้าแล้วครับ